จะให้ดูกระถางนี้ทำไม กระถางเดียวกอเดียวกันเนี่ย แต่ว่า ใบออกสีคนละสีเลยนะ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ จะพามาชม บอนสีนะคะ เห็นไหมสวยมากเลยนะคะ บอนสีจากที่เคยมีกอเดียวแล้วก็ขยายพันธุ์ มาเรื่อยๆ ตอนนี้ มีสีเขียว โทนสีเขียวเยอะที่สุดเลยนะคะ เท่าที่เห็นเนี่ย เส้นสีแดงกลางใบสวยเลยนะคะ น่ ราชินีใบไม้นะคะ สวยมากเลยค่ะ แต่ละใบสีสันจะไม่เหมือนกัน แต่คล้ายๆกันนะคะ อ่าดูความสวยงามของบอนสีนะคะ
จะให้ดูกระถางนี้ทำไม กระถางเดียวกอเดียวกันเนี่ย แต่ว่า ใบออกสีคนละสีเลยนะคะ เดี๋ยวดูค่ะ เนี่ย <laughs> สีเขียวเข้มก็มีทั้งที่อยู่ในกระถางกอเดียวกันนะคะ ไม่รู้กลายพันธุ์มายังไงนะคะ เลี้ยงไปปลูกไปก็สวยเองเนี่ย สีแดง อันนี้แดง แดงต่างกันมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ <laughs>
ก็ส่วนมากก็จะถอนหญ้าให้แค่นั้นเองนะคะ ก็เติมน้ำ รดน้ำให้ทุกวันแค่นั้นเองนะคะ อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย นานๆทีก็จะเอาน้ำ ปุ๋ยคอกมาใส่ให้นะคะ นี่ก็ถอนแค่หญ้าออกเนี่ย แต่ว่าสีดูต่างกันมากเลยนะคะ แต่ สีเขียว สีแดง อันนี้กระถางเดียวกอเดียวนะคะเนี่ย เนี่ยบอนสีสีขาวอย่างนี้ก็สวยดีนะคะ มีหลายกระถางอยู่ โน่น ข้างล่างเพิ่งขยายพันธุ์นะคะกำลังจะแตกกอ รู้สึกว่าจะมีใบเกิดใหม่มาแล้ว แวบแวบแวบเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เนี่ย <laughs> กำลังจะออก หน่อออกยอดใหม่แล้วนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กรอเวลานะ ออกดอกก็จะผสมพันธุ์ อ่าปลูกไว้ประดับสวนสวยดีนะคะ เนี่ยใบอย่างนี้ก็มีนะคะ สีแดง ขอบสีเขียวไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ เห็นที่ไหนก็เอามาปลูกกันหมดนะคะ <laughs> อยู่บริเวณรอบบ้านเยอะอยู่นะ ไม่ได้เอามารวบรวมกันไว้ สวยงามมากเลย เนี่ยลายแบบนี้ก็มีนะคะ แต่ละใบจะลายไม่เหมือนกันเลย ไม่ได้ตั้งชื่อเหมือนเขา เรียกแต่บอนสีทั้งบ้านเลยค่ะ อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมสวยงามมากเลยนะคะ บอนสีแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ ปลูกไว้ประดับสวนค่ะ สวยดี นะ อ่าฮะงามงาม ตั้งรวมกันไว้สวยดีนะคะ เป็นอีกมุมหนึ่งที่แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนได้ใช้เป็นที่ ประดับสวนนะคะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่ง นะคะจะมีหลายอย่างอยู่ด้วยกันนะคะ อ่าดูโซนนี้ สวยดีค่ะ วันนี้ให้ดู ให้ดูบอนสีนะคะ เป็นไงคะ ธรรมชาติดีไหมเสียงนกก็เยอะเยอะนะ <laughs> ทีนี้ปลูกอนุรักษ์ไว้ค่ะ มีอะไรก็ปลูกมารวมเป็นมุมใครมุมมันนะคะ วันนี้ให้มาชมมุมนี้มุมเดียว นะคะ ใครรักบอนสีนะคะ ก็หามาปลูกนะแม่ใหญ่แอ๊กปลูกไว้เพราะว่าเห็นว่าสีสันมันสวยดีนะคะ อ่า เคยเอาให้ชมแต่อย่างอื่นเป็นใบสีเขียวๆวันนี้ลองมาโทนแดงบ้างนะคะ แดงเขียวมาวันนี้ น่า นี่มีหลายพันหลายใบอยู่ ยังไม่แตกกอ กำลังจะแตกกอก็มีนะ อันนี้โซนที่อยู่อีกมุมหนึ่งนะ ยังมีอีกหลายมุมนะคะ วางไว้แต่ว่ามันอยู่ห่างไกลกันไม่ได้เดินไปดูวันนี้มาชมมุมนี้มุมเดียวนะคะ เอาสวยๆงามๆมาฝาก นี่อันนี้เกิดจากการ เกิดจากการขยายกอนะคะ แตกหน่อออกมาจากหัวแล้วก็แบ่งกอออกมาปลูกนะคะ โทนนี้ชุดนี้นะคะ กำลังจะแตกกอเพิ่มอีก ใครอยากได้ใครชื่นชอบก็หาบอนสีมาปลูกได้เลยนะคะ เนี่ยสวยงาม สำหรับวันนี้ก็เอาไว้ชมเพียงนี้ไปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะ <laughs> อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ใครรักใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แม่ใหญ่แอ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
มันมันกำลังออก แตกกอออกมานะ หน่อมันออกมาเยอะๆเนี่ย แค่ก็นั่งมองมันอยู่ สวยดี ปลูกไว้เล่นๆแล้วก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น มีคนมาถามเยอะอยู่ ขอแบ่ง มันไม่พอแบ่งนะ งามเนาะ สีเขียวหลากหลายสีเลย นี่ กระถางนี่ยิ่งกอ